เป้าหมายลึกๆจริงๆนี่คือ
เริ่มไหม
กดยัง
กดแล้ว
ถ่ายเถอะถ่ายไปเถอะ
เป้าหมายลึกๆจริงๆนี่คือจะเฮ็ดฟาร์ม
ครับ
หรือมีเราของตัวเองจริงๆจังเป้าหมายน่ะ เงินไม่เท่าไหร่หรอกผมว่าสำหรับวิชาน่ะหาได้อย่างอื่น
นี่เขาสิว่าขี่คุย
ที่ได้คุณ
เขาสิว่าผมขี่คุยเงินไหล
บ่เหลือ
มันก็มีเงินครับมันก็มีมา
ความสุขเนาะแม่นบ่ล่ะ
เมียนครับ คือยังสี่นะ คันซีไล่ประวัติผมเนี่ย นะครับ FC ผมก็อาจจะยังไม่ลง TikTok หรอกนะครับน้อยคนนักที่จะถามผมเรื่องประวัติที่ผ่านมาการทำไก่เนาะพอผมเริ่มเป็นเซียนไก่ แต่เทเลยอยู่บ้านนอก
เส้นใหญ่เลยบ่
ตะกี้เซียนครับอุ้ยซื้อไก่ ตะกี้เราซื้อ ตัวละ 4,000 6,000 คันเป็นซูมือนี่
อุ้ย
400,000 600,000 พุ่น
กล้วยตัวกี่ตัว8-9 พันบ่พอกินบ่ 4-5,000
เราไปซื้อเราไปตีชนะ โอ้เราเซียนเก่งเลยเราฝีมือเลยแหละเก่งเลยแหละแต่นะสมัยตะกี้เด้
อืม
กะคือคนสิมาไก่เนี่ยคันบ่มีว่าญาติพี่น้องเป็นไก่เนี่ยน้อยแล้วคนดอกสิมาเฮ็ด
แม่นๆๆ
แม่นบ่ล่ะไล่เบิ่งญาติเจ้ามีบ่
ผูกพันเนาะพอผมพาไปตีไก่ตั้งแต่12ยกพุ่นน่ะ
ครับ มันอยู่ในสายเลือดบัดนี้
แม่น
เพราะที่นี่เนี่ยพอเราเป็นเซียนไก่เนาะ ผมก็อายุกับอาผมก็เรียนแล้วแม่นบ่ล่ะก็มาอยู่กรุงเทพก็อาเฮ็ดงานมีเนียม อาก็คือน้องพ่อเสียน้องนี่น้องพ่อผม นะแล้วก็ พ่อผมเล่าก็ บ่ให้ผม ไปตีไก่คือเล่า
เป็นการพนัน
มันเป็นการพนันบ่ได้เดี๋ยวโตสิ
บาปเพิ่นว่า
คิดบ่ได้คือพ่อเพิ่นว่า เข้าใจความหมายบ่
เข้าใจเข้าใจ
พ่อนั่นพ่อน่ะเวลาว่างได้ เล่นบ่หลายได้เล่นน้อยๆได้ นะพ่ออาจสิเล่นเทื่อละ100 200แต่ว่าโตคันเขาแล้วโตสิออกได้คือพ่อบ่คันออกบ่ได้แล้วมันอันตรายลูก ก็เลยว่าให้ไปเฮ็ดงานก่อนไปอยู่นำอาก่อน
อืม
เป็นคนใหญ่คนโตมาก่อนคือคล้ายๆว่าโตก่อนโตคือนี้อายุโตขึ้นความคิดโตขึ้น บ่แม่นว่าไปโตไปเฮ็ดธุรกิจร่ำรวยหยังดอกตะกี้พ่อเราก็บ่ฮู้ดอกว่าผมสิมาได้แนวนี้เราก็ว่าไปใหญ่ก่อน ใหญ่ก่อนวิทย์พ่อวิทย์แม่ไป
หาประสบการณ์เนาะว่าง่าย
ใหญ่ก่อนไปอยู่นำอาว คันเอามึงเลี้ยงไก่ก็เราก็มาไก่กันไปก็ไปเบิ่งนำเราเอาก็ได้นะแต่ว่าบ่เฮ็ดมาเฮ็ดแนวนี้ บ่เฮ็ดมาเฮ็ดแนวนี้ ก็เลยหนีไปจนไปเปิดร้านเองเฮ็ดธุรกิจเรียบร้อยปั๊บมีเงินมีทอง เฮ็ดธุรกิจแล้วมีเงินมีทองมันก็อยากเฮ็ดไก่คือเก่า มายามนี่ก็บอกพ่อผมเฮ็ดสุ่มไก่ได้พอไงผมก็เฮ็ดที่เก่าแล้วผมมัก ก็แล้วแต่ลูกเพิ่นว่าใหญ่แล้วเพิ่นว่าคิดได้แล้ว
ประสบการณ์เนาะเพิ่นให้ไปเรียนเนาะดี
ครับพอคิดได้แล้วใหญ่แล้วผมเลยมาเฮ็ดพอผมมาเฮ็ดปั๊บผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดเป็นเชิงการพนันเลยซะแบบเทื่อเดียวเลยได้บัด
แม่นแม่นแม่น
อันยามสิตีก็เอารวมเงิน FC ได้เท่าใดก็ตีเท่านั้นแม่นบ่ล่ะเฮามี FC อะเด้
แสดงว่าผู้เฒ่าเว้าผิดที่ห้ามเป็น
ฮะ
ห้ามใจตัวเองเป็นเนาะคือ
แม่นครับเลาว่าเลาย้านผมห้ามใจเจ้าของบ่ได้เพราะผมใหญ่แล้ว
อีหลีเนาะนี่แหละประสบการณ์ที่เรา
ก็คือไปเป็นนักธุรกิจมีลูกน้อง
ร้อยล้านนี่เบิดในปีเดียว
ลูกน้องผมเดี๋ยวนี้ว่ามัน
ถ้าตีไก่ ผมเลยถามมาเล่นตีไก่นี่ เบิด
70-80คนเบิดแล้วครับคันบ่เป็นเบิดแล้ว
แมนเบิดปีเดียวเบิด
ผมดูแลคน70-80คน คิดเบิ่งบัดนี้นิสัยคนแต่ละคนลูกน้องผมอะ เพราะที่นี่ผมก็เลยโตขึ้นญ้อนว่าดูแลคนนี่ คืออยากให้เขา รู้จักความเจ้าของก็ต้องรู้จักความให้เขาเห็นก่อนอยากให้เขาบ่เมา